สวัสดี <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Grit ห้าเก้าห้าเก้า Channel ครับ วันนี้ผมจะมา <coughs> ทำคลิปตีบอสเกาะสกาย ep สองนะครับวู้มา มาวิน ไป ไปต่อ เออ ขอให้เกิด ขอให้เกิด เกิดจริง ใครจะเปิดก่อน ใครจะเปิดก่อนดี
มาแล้ว
ใครเปิดก่อนดีมาวิน
ให้นัดเปิดก่อน
นัดอยู่ข้างล่างอะ่ะ
ขึ้นมา
เปิดรอนัดเลยก็แล้วกัน
หมดเลย เออ
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าถ้าผมนัดนัดตีแล้วสมมุติได้กระบอก
นัดขึ้นมาให้ได้ก่อนก็แล้วกัน เราถ่ายคลิปอยู่
ขึ้นไปบนสุดแล้วใช่ไหม
ข้างบนสุด
เออได้ ทั้งหมด
วายตายแล้ว
มา มาวินช่วยหน่อย
โดนยูบักผมเอ้า
เรา
เอ้า
นี่ เรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมผมตายเนี่ย
คุณขึ้นไปก่อนเลยนะ
โอ๊ย โดนลูกหลง โดนลูกหลง อ้า มาวินช่วยด้วย
ไปไป
เราห้ามตาย ไม่งั้นมันอาจจะไม่ดรอป เฮ้ย เราขอพักเลือดก่อน
ไม่เป็นไรวันนี้ผมรับ quest จะ
มาวินตีไปก่อนก็แล้วกัน เราใส่ผ้าคลุม ไอ้นี่ด้วย
ฟามี
ใช่ โดฟามาวินเลือดเท่าไหร่แล้ว
นี่คือจุดนิ่งๆกำลังจะ
โอ้ย นี่ช่วยเสริมมีฮาคิสังเกตนะมีคนใช้ฮาคิสังเกตเยอะมาก ในโลกวันพีซ
ใช่ใช่ไง
โดนลูกหลง
ผมตายครั้งที่สอง
ไม่เป็นไรมาวินมาวินอยู่ในกลุ่มเราถ้ามาวินตาย ก็คือเสียค่าหัวกลุ่มด้วยไม่เกี่ยวกับมาวิน มาวินมาช่วยหน่อย เราจะตายแล้ว เลือดเพิ่มเร็วๆดิอ่ะช่วย
ตอนผม
โอ้ย
อยู่บ้านอยู่บ้านมา
มาวินจูบก่อน
ผมจะใช้ส
มาวินจูบไปก่อน เราต้องให้เลือดเพิ่ม
กิล
มาละ นี่ไม่ใช่เสียงเพลงผมนะครับท่านผู้ชม นี่มันเสียงเพลงนัด โอ๊ยโอ๊ยไม่ดอบโอ๊ยแกรับเควสอะ
โอ้เพลงสุดเพราะผมทำที่ที่
ไม
ไม่ได้ฟัง่
ไปเลยไปเลย
ขนมเยอะเลยเนาะใช่พี่ได้เยอะที่สุดล่ะ
เราจะเอาด้าน
ชัวร์น้องพูดเลยเพลงอะไรเพราะผมฟังบ่อยมาก
เพลงอะไรอะ เฮ้ย ทำไม อี พี สองมันก็ยังไม่ดบอะเรางงอะ
ผมอยากเพราะว่าถ้าเกินสองชั่วโมงแล้ว
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ อี พี อี พี สองนะคะ เดี๋ยว อี พี สามจะออกแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆจะได้ออกมาเร็วๆนะครับ บ๊ายบาย